สาธุแปลว่าดีแล้วมาจากรากศัพท์คำว่าสาธุหรือสธุ ในความหมายว่าสำเร็จ เมื่อเวลาที่เราได้ทำบุญใดแล้วหากมีคนเห็นการกระทำดีของเรา และเขากล่าวว่าสาธุด้วยความศรัทธา ด้วยความปิติยินดีที่ได้เห็นเราทำบุญ เขาคนนั้นก็จะได้บุญไปด้วยอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนการจุดเทียนแล้วมีคนมาขอต่อเทียนฉันใดฉันนั้น นี่คือบุญในรูปแบบของการอนุโมทนาบุญ เอาจากการเห็นผู้อื่นทำความดี บุญนั้นมีความมหัศจรรย์มากในเรื่องของการสร้างบุญ เราท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าทำบุญเองก็ย่อมได้บุญ ชวนคนอื่นมาทำก็ได้บุญ แต่บางคนแม้จะไม่ได้สละทรัพย์ และเป็นเจ้าของวัตถุทานนั้นๆ ไม่ได้เป็นผู้ถวายทานด้วยมือ อีกทั้งไม่ได้อยู่ร่วมในการทำทานกับเขา แต่มารู้ทีหลังว่าคนอื่นเขาให้ทาน รู้สึกยินดี เลื่อมใส ปิติไปกับเขาด้วย บุคคลนั้นก็พลอยได้รับผลบุญของบุญนั้นด้วยอย่างน่าอัศจรรย์